คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้น ไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมแล้วนะเป็นเพจปืนแบล้งค์กันกับรอบจัดส่งวันที่ 29 มีนาคม 2564 นะฮะวันนี้ก็อยู่กับ 3 ตัวกับ 2 ท่านนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูเลยมีอะไรกันบ้างนะครับผมนะวันนี้ก็จะมี AKSA CZ75 ของคุณธนพัฒน์นะครับ แล้วก็เป็น Close 100 ปีเงินเงานะครับ ของคุณธนพัฒน์เช่นกันนะครับ คนเดียวสั่ง 2 กระบอกเลยนะครับ ลูกค้าเก่านะ แล้วก็จะมาเป็นของลูกค้า VP Super VP and Super Super and VP VP นะครับผมนะ ก็เป็นของคุณสุริยภพแสงชัยนะครับ สั่งไปร่วม 30กว่าตัวแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเยอะมากนะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องระบบกันก่อนเลยนะครับ ก็รีวิวกับเจ้าตัวมินิโบรนะฮะมินิโบรเงินเงาอะไหล่ทองนะครับ แล้วก็ประกับ พลาสติกลายไม้นะครับอ่ะระบบนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ปรับสไลด์ลงมานะครับ กด magazine ก็ได้หรือว่าจะถอด แม็กก็ได้นะครับ สไลด์ก็จะตีกลับทันทีนะครับ ตัวนี้เล็กพกซ่อนนะ เท่าฝ่ามือเลยนะครับ เท่าฝ่ามือเลย แล้วก็มีระบบ safe ด้วยนะครับ ปรับ safe ลงมานะครับ นกผมขึ้นไว้แล้วนะครับ ลั่นไกไม่ได้นะครับ พยายามกดยังไงก็ลั่นไกไม่ได้ ถ้าเราปรับ safe ขึ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ นกสับทำงานทันทีนะครับ เดี๋ยวเราลองดูเรื่องการคัดปลอกกันนะครับ ผมจะลองคัดปลอกกับปลอกทองนะครับ ผมนะ มินิโปรเนี่ยเหมาะกับปลอกทองนะครับผมนะ แม็กจุได้ประมาณ 5 นัดนะครับ แต่ว่า 4 นัดก็แน่นแล้วนะครับนะ เป็นเล็กพกซ่อนแล้วก็มินิจิ๋วนะครับผม เหมาะกับผู้หญิงนะครับ มือเล็กๆนะครับผม 1 2 3 นะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ถอด magazine ก็ได้หรือว่าจะกดลิ้นแม็กลงก็ได้นะครับนะเป็นการปลดสไลด์ลงแล้วก็ปรับ safe ลงมานะครับลั่นไกแบบได้นะครับขึ้นมานะครับลั่นไกได้นะครับ ระบบปกตินะครับ safe ใช้งานได้ดีนะครับ ต่อไปเป็น Kuzey 100 ปีนะครับ4 นิ้วเงินเงานะครับผมนะสวยงามนะครับ ตัวนี้กระดุมทองนะครับ ประกับไม้กระดุมทอง 2 ด้านนะครับ เป็นโคส100 ปีนะครับ สีเงินเงาโคมเงานั่นเองนะครับ เป็นของ Kuzey นะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ เรามาดูเสียงสไลด์กันนะครับผมนะโอ้โหเพราะนะครับ เสียงสไลด์ค่อนข้างที่จะเพราะเลยนะครับ magazine ก็สวยด้วยนะครับ ตัวนี้นะอ่ะเรามาลองดูนะครับ เรื่องระบบนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ นกขึ้นไปแล้วนะครับ ถ้าไม่กดหลังอ่อนนะครับลั่นไกไม่ได้นะครับ เห็นไหม นี่ขนาดนกขึ้นไปแล้วนะครับ ไม่ได้กดหลังอ่อนก็ไม่ได้ขึ้น safe คู่ด้วยนะครับลั่นไกไม่ได้แต่ถ้าขึ้น safe คู่นะครับผมนะ กดหลังอ่อนนะครับ ก็ลั่นไกไม่ได้เหมือนกัน ปรับ safe คู่ลงมานะครับ กดหลังอ่อนเรียบร้อยนะครับ ระบบปืนใช้งานได้ปกตินะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูเรื่องการคัดปลอกนะครับผมจะลองคัดปลอกกับปลอกทองนะครับ ที่แถมให้ลูกค้าไปนะครับ นะ ตอนนี้เน้นปลอกทองนะครับ เพราะว่า ปลอกเงินค่อนข้างที่จะขาดตลาดแล้วนะครับอ่ะ ดู1 2 3นะครับลูกสุดท้ายแรง recoil นะครับ ก็คัดปลอกออกมาได้ปกตินะครับ ฟังเสียงสไลด์แบบมี magazine นะครับ ต้องกดกดต้องดึงช่วยนิดนึงนะครับ ถ้าหากมี magazine อยู่นะมันจะแข็งนะ อ่ะ นกขึ้นไปแล้วนะครับลั่นไกไม่ได้นะครับ เห็นไหมไม่ได้กดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้นะครับ ขึ้น safe คู่นะครับ บีบหลังอ่อนนะครับลั่นไกไม่ได้เหมือนกันนะครับ ปรับ safe คู่ลงมาบีบหลังอ่อนเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับปืนปกตินะครับ ต่อไปเป็น AKSA CZ75 Compact 2 magazine นะครับ ตัวนี้ก็จะได้2 magazine นะครับ ตามที่เห็นนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ฟังเสียงสไลด์กันดูบ้างนะครับ ถอด magazine สไลด์ก็ยังค้างอยู่เพราะมีควันขวางสไลด์นะ เพราะนะครับผมเสียงค่อนข้างที่จะเพราะไม่มีการสะดุดของสไลด์ใดๆนะครับ โอเคนะ ระบบเป็น safe คู่เหมือนกันกับ Kuzey เมื่อกี้นะครับ นี่นะ ปรับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับนะอ่ะเมื่อเราขึ้น safe แล้วลั่นไกไม่ได้นะครับลั่นไกไม่ได้นะครับ ปรับ safe ลงมานะครับลั่นไกได้มีระบบ double action นะครับ double single ได้นะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวมาลองคัดปลอกกันเลยนะครับ กับปลอกทองแล้วกันนะครับนะ แถมไม่ปลอกทองก็ต้องคัดกับปลอกทองนะครับ ตัวนี้ได้2แม็กนะครับผมนะ ถือว่าคุ้มจัดๆเลยนะครับ CZ75 นะครับ อ่ะมาลองดูกันนะครับ เรื่องการคัดปลอกนะ1นะครับ2นะครับ3นะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างแบบนี้เลยนะครับ เสียงสไลด์พอนะครับ ขึ้น safe คู่นะครับนะ ค่อนข้างจะแข็งนิดนึงใช้นิ้วนี้ดีกว่านะครับนะลั่นไกไม่ได้นะครับ ปรับลงมานะครับลั่นไกได้ double action ได้นะครับ double single ได้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด 3 กระบอกก็รีวิวเช็คระบบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ระบบปกติทั้ง 2 ท่านนะครับ หรือว่า 3 ตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากสั่งซื้อนะครับ add ID ไลน์มาสั่งสินค้านะครับ โอนแล้วจะส่งเท่านั้นนะครับ ใครที่อยากเป็นลูกค้าเรานะครับ ก็จะได้โปรโมชั่นดีๆเด็ดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลาเพียงเท่านี้นะครับ แพ็คให้ลูกค้าก่อน สวัสดีครับ โอเค รอบจัดส่งวันที่ 29 มีนาคม 2564 นะครับก็แพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ของคุณสุริยะภพแสนชัยนะครับ เป็นมินิ Blow นะครับเงินเงาไหลทองนะครับ แล้วก็ของคุณธนพัฒน์การรันนะครับก็จะเป็น CZ75 พร้อม Kuzey 100 ปีเงินเงาพร้อมลูกอีก 10 นั้นนะครับทั้งสองท่านก็แพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการนำไปส่งให้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ